สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีซ่าแล้วนะครับ อุ้ย ไม่มีใครมาซะหน่อย วันนี้ได้ซาลาเปาขนมมาฝากซ่านะคะ ดูน้ำลายมันหก น้ำลายหกเลย อร่อยไหม ซ่าอร่อยไหม ห้ามเป็นเหมือนเขาว่านะว่ากัดนู่นนี่ระวังให้กัดคอเจ้าของโอ้ยบางคอมเมนต์ก็พูด นี่เกินไป ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งคะเวลาคอมเมนต์นะเบาได้เบานะจ๊ะ ไม่ต้องมาแช่งกันก็ได้เนาะ คอมเมนต์อย่างงู้นอย่างนี้มา ก็บางทีก็ต้องเข้าใจคนที่เลี้ยงหมาบ้างมีคนบางคนรักบางคนไม่รักก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ เป็นห่วง ให้ระวังระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหมาตัวนี้นะก็เลี้ยงมาเป็น10 ปีแล้วเนาะซ่าเนาะอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้วก็พอจะรู้ใจเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็อยากจะบอกกับทุกๆคน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนานานะคะที่ เป็นห่วง แต่ว่าบางคนก็ด่าก็ว่าอะไรมาก็แต่ว่าก็ มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนเนาะ ก็ไม่ได้ว่ากันค่ะแต่ว่า เบาได้ก็เบานะคะ
แล้วทำไมเรื่องอะไรแม่
อะไรนะ เอ้ยซ่ามันน้ำลายไหล มันกินอิ่มยังซาลาเปาหมดไปลูกหนึ่งแล้วนะ
แม่อยากกินซาลาเปา
เดี๋ยวต่อไปก็จะ อัปเดตแต่ละคลิปของหมาซีซ่านะคะ
อ่ะ แม่อยากกินซาลาเปา
เอาอยากกินกับหมา <laughs> วันนี้แม่เอามีแต่ขนมมาฝากซีซ่าเฉยๆนะหมดแล้วนะซีซ่า
อยากกินซาลาเปา
อร่อยไหมฮะอร่อยไหมมันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว มันหมดแล้วนะ หมดแล้วครับ ขอบคุณก่อนขอบคุณครับทำไงฮะขอบคุณครับทำไงมีแต่จะมาเลียกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะทุกคนซีซ่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายดูหน้ามันใส่ซื่อนะ แต่ว่ามันก็มีบางมุมที่มันน่ารักบางมุมก็จะแบบเหมือนดุๆหน่อยแต่ว่า
แม่มันขี้
ก็ดุมันอยู่นะคะทุกคนเวลามันจะเห่าหรือว่าจะอะไรคนอ่ะไม่ใช่ วันนั้นน่ะทำคลิปไปบางทีมันก็ ลืมบ้างที่จะดุมัน บังเอิญมัวแต่ถ่ายอุ้ยน้ำลายซ่า หมดแล้วครับ ซีซ่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ซีซ่า bye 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 ทุกคนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอซีซ่าใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย